สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่กิฟจะลองดึงพลังงานและขอคุณครูบาอาจารย์นะคะ ต่างๆที่แบบว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่ว่า ว่าท่านใดจะสนใจหรือไม่สนใจนะคะ ก็คือในส่วนของกิฟเนี่ยกิฟรู้สึกว่ากิฟชอบ รู้สึกถูกใจ แต่กิฟว่าไม่เคยไปดูที่ไหนนะคะ ได้แต่เคยผ่านๆทางช่อง YouTube อะไรต่างๆ ว่า วันนี้พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ย พลังงานตรงกับไพ่ที่กิฟจะเปิดไหม ถ้าเกิดว่ามันเป็น คลิปมีเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านคลิปนะคะ ต่อวันเนี่ย เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราทำไมเราอยู่แล้วเราไม่เจอ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นความบังเอิญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งวันนี้กิฟจะลองทำเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะลองดูโดยกิฟว่า เปิดไพ่มา5ใบแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเรามาเล่าเรื่องราวของไพ่5ใบนี้นะคะ ว่าไพ่ที่กิฟสับมาแล้วก็เลือกหรือไพ่ที่มันหล่นออกมาเองนะคะ5ใบเนี่ยมันมีไพ่อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไพ่ Page of Swords นะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles แล้วก็ Page of Pentacles รวมไปถึง Six of Wands แล้วก็ Ace of Pentacles ค่ะ ทีนี้เราก็จะมา ลองดูพลังงานของไพ่นะคะ เรื่องราวของไพ่ ไพ่ใบแรกที่ลงมาสำหรับกิฟก็คือ Page of Swords ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ดูสิคะ มันจะเป็นรูปของเด็กที่ถือกำ ดาบไว้อย่างมั่นเลยนะคะ แล้วทางก็ที่ยืนอยู่ไม่ราบเรียบเลยค่ะ ขรุขระ แล้วก็ผมปลิวมีลมแรงมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ปลิว คือมันก็หมายถึง คุณจะต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค ความยากลำบาก เพียงลำพังค่ะ โดยที่คุณเป็นคนแก้ปัญหา สิ่งที่คุณจะเจอก็คือ แก้ปัญหาโดยลำพัง ต้องใช้ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ความมุมานะมากๆในการ เผชิญกับปัญหาที่คุณต้องพบเจอแน่ๆค่ะ แต่หลังจากนั้นล่ะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็ สิ่งที่คุณจะพบก็คือ Page of Pentacles ค่ะ ไพ่ที่ทำนายออกมาก็คือเป็นเด็กนะคะ เดินถือเหรียญอยู่ คือไพ่ใบนี้ก็คือความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ให้คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวคุณเอง ค่อยๆยืนอยู่ในทุ่งหญ้านะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ค่อยๆประคองใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ของคุณนะคะ ในการมันเป็นไพ่เกี่ยวกับการงานนะคะ ในการที่จะทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพื่อให้ได้เกี่ยวกับการเงินของคุณนะคะ ก็คือดึงศักยภาพ ดึงความคิดสร้างสรรค์ ดึงทรัพยากรที่มีอยู่ ค่อยๆดำเนินไปนะคะ แล้วอีกอันนึงที่โผล่มาก็คือ Six of Wands นะคะ ไพ่ใบที่3เป็น Six of Wands นะคะ ก็คือไพ่แห่งชัยชนะค่ะ ดูสิคะ ก็จะมีไม้ ถือไม้คัดไม้นะคะ 6ไม้เลยนะคะ ก็คุณจะถือ1ไม้ รวมทั้งมี พวงมาลัยซึ่งหมายถึงชัยชนะค่ะ ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้คุณได้รับชัยชนะ และถุงมือที่คุณสวมใส่หมายถึงการต่อสู้อย่างยากลำบากของคุณนะคะ รวมถึงบูธต่างๆ คุณผ่านการต่อสู้มาและกลับมาด้วยชัยชนะค่ะ และไพ่ถัดไปก็คือ Ace of Pentacles นะคะ เป็นไพ่มือถือเหรียญก็คือความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะเห็นข้างล่างเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าเป็นซุ้มต้นหญ้าสวนดอกไม้สวยงามนะคะ แล้วก็ผ่านเส้นทางที่เดินไปเป็นแนวภูเขานะคะ อันนี้ก็คงจะหมายถึง คุณจะต้อง ลงทุนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอะรู้สึกว่ามันมั่นคง คุณต้องการลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง ที่จะทำให้คุณนะสามารถเก็บกินไปได้ในระยะยาว เป็นการลงทุนในรูปแบบหนึ่งที่คุณมีความมั่นใจ และค่อยๆดำเนินต่อไปอย่างช้าๆ แต่ว่ามั่นคงค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Ten of Pentacles ก็คือความอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ มีน้องหมา มีความซื่อสัตย์ มีคนชรา มีเมือง มีคน มีเด็ก มีครอบครัว เป็นความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมภายในก็คือ คุณจะมีความสมบูรณ์ในสิ่งที่คุณลงมือทำและการทำงานของคุณจะประสบความสำเร็จ และคุณจะได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะคือพลังงานของวันนี้นะคะ ที่กิฟกำลังจะบอกกับทุกท่านค่ะ